ห้วงเวลาถือว่าเป็นสภาวะความเป็นจริงอย่างหนึ่งของจักรวาล ในโลกคุกกี้อันกว้างใหญ่นี้ก็เช่นกัน ในวิดีโอนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับคุกกี้ผู้มีหน้าที่สุดยิ่งใหญ่และพลังอันไร้ขีดจำกัด Timekeeper Cookie คุกกี้ผู้รักษามิติเวลา ความผันผวนของกาลเวลาปรากฏขึ้นในอากาศ เรื่องแปลกๆนำไปสู่ความตกตะลึง เมื่อมีเงาเล็กๆ ปรากฏขึ้นมาจากผ้าแห่งความเป็นจริงที่ฉีกขาด ทำให้นาฬิกาที่อยู่ใกล้ๆ พังเสียหาย Timekeeper Cookie ขี่บน Sonic Embroider ล่องลอยไปตามคลื่นแห่งกาลเวลาอย่างสันโดษ ตัวตนของเธอมีอยู่ภายในหลายจุดของกาลเวลา มีทั้งปัจจุบันและอนาคตพร้อมๆกัน พลังนี้ทำให้คุกกี้ผู้รักษามิติเวลาหลบตัวแทนของ Time Balance Department ได้อย่างง่ายดาย แต่พลังนี้มันมากเกินไปสำหรับคุกกี้ตัวหนึ่ง ด้วยพลังที่เธอได้ครอบครอง เพียงกระพริบตาครั้งเดียว อาณาจักรที่ล่มสลายก็กลับมาสู่ความรุ่งเรืองอีกครั้งเหมือนในอดีต โครโนไคเนติกที่ทรงพลังทั้งหมดดูเหมือนจะดำเนินไปตามทางที่ผิด โดยไม่คำนึงถึงอันตรายและความเสี่ยง หลังจากที่โลกตกอยู่ในความกระส่ำกระส่าย นักเดินทางข้ามเวลาผู้เฝ้ามองเหตุการณ์ต่างๆ อำนาจในการควบคุมเวลาเป็นเพียงวิธีการขจัดความเบื่อหน่ายของเธอเท่านั้น และนี่ก็คือเรื่องราวการมาถึงของคุกกี้ผู้รักษามิติเวลาผู้นี้สำหรับเรื่องราวที่เพิ่งเล่าไปเนี่ยเป็นเพียงแค่ส่วนเล็กๆของชีวิตทั้งหมดของเธอ ต่อมาเรามาทำความรู้จักกับตัวตนของเธอกันให้มากขึ้น และคาดเดาเนื้อเรื่องเพิ่มเติมกันครับ ขอขึ้นคำว่าทฤษฎีผีเผือกไว้ที่มุมล่างซ้ายนะครับ เรื่องแรกที่น่าสนใจเกี่ยวกับคุกกี้ผู้รักษามิติเวลาผู้นี้ก็คือ ในเกมเนี่ยเธอเป็นคุกกี้ที่สามารถมีคอมโบโบนัสจากสัตว์เลี้ยงตัวเดียวกันกับคุกกี้ครัวซองได้ เหตุผลก็เพราะว่าตัวตนจริงๆของคุกกี้ผู้รักษามิติเวลา คือคุกกี้ครัวซองในอนาคต ที่เธอได้รับพลังการเปลี่ยนแปลงเวลานั่นเองครับ สามารถสังเกตได้จากคำพูดของเธอที่พูดกับคุกกี้ครัวซอง ซึ่งเป็นการบอกเป็นนัยๆว่าคุกกี้ครัวซองก็คือตัวตนของเธอในอนาคตนั่นเองครับ จุดต่อมาคือจุดที่น่าสนใจไม่แพ้กันครับ ในเนื้อเรื่องที่ผมเพิ่งเล่าไปสักครู่นี้ จะมีการกล่าวถึงอาณาจักรที่ล่มสลาย ก่อนที่คุกกี้ผู้รักษามิติเวลา จะทำให้มันรุ่งเรืองอีกครั้ง ในเนื้อเรื่องไม่มีเขียนบอกไว้นะครับ ว่ามันคืออาณาจักรไหน ผมจึงลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมา จนทำให้พบกับความเป็นไปได้ที่จะเป็น Cookie Kingdom Ruins หรือซากปรักหักพังของอาณาจักรคุกกี้ ซึ่งเป็น stage สุดท้ายของ episode 1 Escape from the Oven ใน Cookie Run ภาค Rise ครับ ในเนื้อเรื่องจะมีการกล่าวถึง Time Balance Department หรือ TBD โดยน่าจะเป็นองค์กรที่ทำหน้าที่รักษาความเป็นไปของห้วงเวลา ซึ่งการกระทำของคุกกี้ผู้รักษามิติเวลานั้น มันทำให้ห้วงเวลาเกิดความผันผวน TBD จึงได้ตามล่าตัวเธอนั่นเองครับ แต่อย่างที่เราได้รู้กัน เธอได้หลบการตรวจสอบขององค์กร ก่อนที่จะมายังโลกคุกกี้แห่งนี้ เป็นเครื่องการันตีถึงความสามารถของเธอเลยทีเดียว และเธอยังมีประโยคที่กล่าวถึงกับองค์กรนี้อีกด้วย แต่ถึงอย่างนั้นตัวเธอเองก็ยังมีศัตรูตัวฉกาจ นั่นก็คือ Millennial Tree Cookie หรือคุกกี้ต้นไม้พันปี โดยเหตุผลที่เป็นศัตรูกัน เท่าที่ผมลองสอบถามผู้รู้มา อาจจะเป็นเพราะคุกกี้ต้นไม้พันปี มีความสามารถในการที่จะหยุดเวลา และเก่งกว่าคุกกี้ผู้รักษามิติเวลานั่นเองครับ สังเกตได้จากคำพูดของเธอที่พูดกับคุกกี้ต้นไม้พันปีครับ และนี่ก็คือเรื่องราวเกือบทั้งหมดของคุกกี้ผู้รักษามิติเวลาผู้นี้ ก่อนจากกันไปบอกพวกเราทีครับ ถ้าคุณสามารถข้ามเวลาได้แบบคุกกี้ผู้รักษามิติเวลา คุณจะใช้มันทำอะไร แสดงความคิดเห็นตามใจปรารถนา เพราะเราใส่ใจเนื้อเรื่องเหมือนกับคุณ INTHEYO Studio จึงอยู่ได้เพราะท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับ